มีใครสังเกตเหมือนบุ๋มบ้างสองคนเนี้ย ด้วยเวลาเขาทำผมเขาจะทำผมคล้ายๆกัน วันไหนที่ คือช่วงไหนที่เขาจะแสกกลางเขาก็แสกกลางเหมือนกัน วันไหนที่จะเสยก็คล้ายๆกัน วันไหนที่จะเอาลง เอาผมลง ก็เอาลงคล้ายๆกัน อย่างวันนี้ก็เหมือนกัน แปลกอะ่ะ เขานัดกันหรือยังไงทุกคน หรือยังไง เริ่มสงสัยแล้วสงสัยเก่งอีกแล้ว อืมเขานัดกันหรือยังไงว่า เออ วันนี้ เออ ตอนนี้เรามาทำผมทรงเดิมเราดีกว่าไหม หรือช่วงที่จะแสกกลางเราแสกกลางกันนะ ตอนเนี้ย เดือนนี้แสกกลางกันนะ เดือนหน้าค่อยปัดเป๋อะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นหรือเปล่า งงอะ่ะ ไม่เข้าใจอะ่ะ ทำไมต้องเหมือนกันด้วยอย่างรอบเนี้ยเห็นไหมทรงผมเนี่ย เอาลงค่ะ ธนดลตัดทรงเดิม ไปไปก็เอาลงเหมือนเดิมแหละ เออ เหมือนกันอีกแล้ว งงเลยอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะทำไมต้องเหมือนกันด้วย เกินไป
น้อยไป นิดๆน้อยๆเจ้าทำให้อ้ายมีวาเลนไทน์ทุกวัน
เพลงมันเยอะเพลงมันเยอะ
เพลงนี้ไม่ร้องนะครับเพราะว่ามีคนรอถ่ายเยอะ อ่ะเอ๊ะ ลบหนึ่ง เพลงซาเพลงซา ห้องตามผมไปเลย เล่นตามผมไปเลย ผมจะห้องน้ำเด้อ ไม่ได้ร้องนานมากแล้วเพลงนี้ วาเลนไทน์ ความรู้สึกดีๆพอต้องรอสิบสี่กุมภาตั้งแต่มีเจ้าเข้ามาอยู่ในใจจนจน ชีวิตผู้ชายเสียเอา เอาไม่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  ชีวิตที่เคยทิ้งขว้างเป็นที่เป็นทางอีกคนความฝันที่เคยทำหล่น วันนี้มีคนเก็บมาซ่อมแซม แค่รู้ว่านานดังนะ ก็ฝากข้อความส่งมาหอมแก้มยามอาย รอนแรม ก็คอยแต้มความห่วงใย เจ้าทำให้อายมีวาเลนไทน์ทุกวัน คอยให้ของขวัญ ผ่านเบอร์รู้ใจ มอบกุหลาบแดงผ่านรอยยิ้มเติมแรงให้ ชุดกลางใจอายรอดตายจากความมุมมอง รักคนโทรมาจังเลย คีย์ไหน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 
คีย์เดิม
คีย์เดิมเคิร์มดี บ่ต้องอัดดอกมันเป็นเศร้าซื้อ เพลงในห้องมวลกับสิบ่ห้องมวลดอก ถ้าไปฟังย่ำเหรียญแท้พุ่น จากวันที่รอพอสอที่ใจคิดถึง จากมุมมุมหนึ่ง ของเมืองใหญ่ไกลบ้านเรา จากคนคนนี้ ที่มีเพื่อนคือความเหงา เฝ้าส่งข่าวคราวจากใจฝากไปถึงเธอ มีงานเงินน้อยที่คอยก้มหน้าฝ่าฟัน หลายปีพ้นผ่านก็ยังทุกข์ยากเสมอ ยามเหนื่อยยามเหงาหัวใจเฝ้าร้องละเมอ ก็มีแต่เธอที่โทรมาปลอบใจกัน รักคนโทรมาจังเลยอยากเอ่ยให้ฟังทุกวันณเวลานี้เมื่อวานได้เอ่ยคำนี้ รักคนโทรมาจังเลยฝากใส่กอดหัวใจให้ที ไม่นานจะพาทั้งชีวิตนี้กลับไปดูแล เอาทีละแค่นี้พอนะจ๊ะ จากนี้ไปจนนิรันดร์ เฮ้ย อย่าถามนะ สูง